ศิลปินผู้มากด้วยลีลาคุณเพ็ญนภาผ่องพรรณมอบความสุขให้แฟนๆครับ
สวัสดีค่ะ
คนซ่อนเนาะโอ้ยซุ่มพระเอกเฮ็ดซอยกันพี่น้อง ซบตาหัวหน้าแน่ลุงเพชร ซบตา เบิ่งดูพี่น้องแตกโคบๆอยู่ยูทูบเบอร์แตก ทั้งเฮ็ดหกของ
อันนี้คือคักกบ้านกกอกคนนี้พี่น้อง ตั้งแต่นนใจเกินร้อยเดอะซีรีส์
พูดล่ะแตกโคบๆอยู่พี่น้องเอ้ยจักไผเป็นไผ คักก็ลุงพ้นอีหลี พูดล่ะ หน้าเว้าบ่ได้เลย
คักก็ลุงพ้นเนาะบอดเสียงพอเอ
<laughs> เอา เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ
แม่เพ็ญน้ำเนี่ยนะครับแม่เพ็ญ
เอาว่าหน้าเว้าให้แน่แน่เว้าใส่นี่นะอีแม่สิไปลงเพจ
ครับ ก็ ฝากติดตามช่องของแม่เพ็ญน้ำด้วยครับเฮ็ดรุ่นหมู่
ของอีแม่
จริงๆจริงๆแบบอยากให้เฮ็ดตั้งแต่พร้อมกันวันนี้แต่ว่า
<laughs>
คือมันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะแล้วตอนนี้คือเฮ็ดเป็นแล้วถ่ายคลิปเป็นแล้วเอาลงเป็นแล้ว
โอ้แล้วบอกเป็นคืออย่างนี้เด้อ
บ่เป็นก็เยื่อย
บ่เป็นก็ปล่อยอยู่คุณน่ะไม่ใช่เพ่นน่ะ
ว่าวางใดเนี่ยจังว่าเป็นแต่
เอาจักหน่อยเห็นบ่เป็นเชี่ยของน้องอยู่เนาะ
เอาบ่อีเล่นแจบอีหัวเนาะ
นั่นล่ะบอกแบบนั้นล่ะ
โอเค
เบิ่งพี่น้อง
ยังไง ยังไม่
พี่ไม่อย่านะบอกอย่านะของแถวดูของแถว
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเอาไปบ้านในท้ายกันเองเด้อโอ้ไปอยากพากหนังเรียงหยังบุ
กล้องไหลครับพี่
นะเดอะซีรีส์ใจเกินร้อย ใจเกินร้อยเดอะซีรีส์โฮมสแบงเดอะซีรีส์
จอบ อันบอกน้องๆไอเอาฉากไอโต๊ะสุ่มกลางลงมาให้เขาเจ้าวาดไล่เลย ค่อยกันแกลงมา
ย้อนอยากได้คลิปเนาะหน้ามันๆเก่าแม่พี่น้อง หน้าเรียมมงๆอยู่เก่าก็งามเสย
หน้าเหลี่ยม
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อทุกคนนะคะ
เงือดหลายเบิ่ง
น้องอันนี้ก็
ไผกับไผแม่
คือชีวิตมันอยู่แบบนี้เนาะ
จ้า
ก็มีความรู้สึกแบบว่ามันจะ
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
คือในความเหนื่อยหรือใน
ไลค์กดแชร์กดเพจของเพ็ญนภา ผ่องพรรณ นะคะ
อยู่ตรงนี้มันก็คือความสุขมันสิปนกันอยู่ในนี้ เอา พ่อเอะมาย้ายเผาวันที่17อ๋อครับผม แม่เฒ่าพ่อ ชีวิต
ทางชัยภูมิ
พ่อเบิ้งไง เมื่อนั้นพ่อมาไหว้ผู้เขา คักก็บ้านกกอก
คือว่าอีหลีว่าติ เห็นไหม อุปกรณ์การแสดงนะคะเนี่ย
สิมีหม่องเมี้ยนบ่ล่ะเฮ้ย
สิบ่ได้ออก เออ สิบ่ได้ออกรถใหม่แต่ติดเตียง ออกรถอีกคันหนึ่ง
อันมัดเอา
หาตู้ใส่ดีๆ เอาพี่น้อง ไปมาแล้ว เอาไปแล้วพี่น้อง เอาแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย